หลาย ๆ คนคงคิดว่าเลมอนปลูกยาก เพราะว่าเป็นสายพันธุ์พืชที่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่จริง ๆ แล้วเลมอนเป็นพืชที่เหมาะสมที่จะปลูกในพื้นที่ของประเทศไทย และมีโอกาสทางการตลาด ในประเทศไทยเองก็ยังมีเกษตรกรที่ปลูกกันไม่เยอะ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้มีความน่าสนใจมากค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะคะ ตอนที่เรามาปลูกเลมอนใหม่ๆที่สวนผึ้งราชบุรีเนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงเราปลูกเลย แต่เรามีความเชื่อว่าพื้นที่เนี้ยมันปลูกเลมอนได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมืองแร่เก่า เป็นพื้นที่ภูเขา ดินโปร่ง แดดดี แล้วแถมก็ยังมีอากาศเย็นสบายในตอนกลางคืนตลอดทั้งปีค่ะอีกทั้งยังเป็นพืชที่มีความต้องการของตลาดมากขึ้น เราก็เลยเริ่มทดลองปลูก พอเราเห็นว่ามันได้ผล เราก็เลยไปหาพืชเมืองหนาวอื่นๆที่เราสนใจมาปลูกด้วย เช่น โรสแมรี่ ไทม์ ทารากอน ผักเคล ซึ่งพืชเหล่านี้ก็เป็นพืชที่มีความต้องการของตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะโรงแรม กลุ่มร้านอาหาร แล้วก็กลุ่มคนรักสุขภาพค่ะ เราเลือกที่จะปลูกผลผลิตทั้งหมดในรูปเกษตรอินทรีย์และในช่วงที่เราเริ่มต้นปลูกด้วยสภาพสวนที่มันถูกทิ้งมานานค่ะ ทำให้เราได้ผลผลิตที่ไม่สวยค่ะ ไซส์ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ใบมีปัญหาบ้างค่ะ เราก็เลยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ แล้วก็หาวิธีไล่แมลงด้วยการใช้น้ำส้มควันไม้เป็นหลัก ในช่วงแรกๆการวางแผนการปลูกแล้วก็คำนวณตามความต้องการของเรา แต่เมื่อตลาดมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้น เราก็เลยมองหาเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ในแนวเดียวกับเราค่ะเพื่อให้สามารถได้ผลผลิตที่ต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยเราจะควบคุมคุณภาพผลผลิตให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับเราค่ะ ด้วยความที่สวนผึ้งเป็นแหล่งท่องเที่ยว พอเริ่มปลูกเลมอนได้สักระยะ เราก็เริ่มคิดว่าธุรกิจเรามันน่าจะขยายไปในเชิงท่องเที่ยวทางการเกษตรได้ เราก็เลยตัดสินใจเพิ่มเติมในส่วนของที่พักและแปลงท่องเที่ยวเชิงเกษตร เลมอนเป็นพืชที่ถ่ายรูปแล้วแบบสวยมาก เวลาคนมาเที่ยวก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล ทำให้หลายๆคนคิดว่าที่นี่เป็นต่างประเทศด้วยซ้ำไป ส่วนผลผลิตนอกจากจะส่งขายตามโรงแรมร้านอาหารและคาเฟ่เราก็ยังนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารเครื่องดื่มเพื่อให้บริการกับแขกที่มาพักในไร่ของเรา แล้วก็ส่วนที่เหลือที่ผลอาจจะไม่สวยค่ะ แต่เราก็มีคุณภาพดีอยู่ เราก็เลยนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกค่ะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ความเป็นธุรกิจแบบครบวงจร คือจากเลมอนลูกนึงอะค่ะ เราสามารถแตกลายไปได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์ความเชื่อมั่นของเราแล้วว่าการที่เราแตกต่างหรือคิดไม่เหมือนใคร การกล้าที่จะลงมือทำโอกาสทางธุรกิจมันก็จะเป็นของเรา